หมูในสวนนะคะ เกิดพ.ศ. 2514 อายุ 53 ย่าง 54 จ้ะ ใบที่ 1 อึดอัดเครียดป่วยตกงานไม่สบายใจ มีปัญหาเรื่องอะไร บางคนก็กำลังโดนคนอื่นว่าคนอื่นพูดถึงในเรื่องเสียหายหายบางคนก็รู้สึกเบื่อไม่อยากจะไปไหนไม่อยากจะทำอะไรเลย บางคนเดินไม่ถนัด นะคะ ช่วงวันที่ 13 14 15 ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เงินก็เครียดด้วย สถานการณ์รอบข้างก็เหมือนไม่ค่อยดีด้วย ถ้าบางคนชีวิตดีอยู่แล้ว ช่วงนี้มันหมายถึงเรื่องอึดอัดใจนะคะ ความกังวลใจ เนาะความทุกข์ใจบางทีก็อยู่ที่เราไม่ปล่อยวางด้วยเหมือนกันแต่ใบสุดท้ายขึ้นมาดี ต้นสัปดาห์กลางสัปดาห์ไม่ค่อยดีปลายสัปดาห์ดีตำแหน่งครอบครัวคนรักดี บางทีคนที่เรารักคนที่เราแคร์คนในครอบครัวเป็นกำลังใจที่ดีให้กับเราได้ เนาะอึดอัดใจเรื่องอะไรก็แล้วแต่ผู้หญิงคนหนึ่งช่วยอึดอัดใจเรื่องงานรู้จักพูด ผู้หญิงคนหนึ่งช่วยได้อึดอัดใจในเรื่องความรักถ้ารู้จักพูด ผ่านได้ ชอล้อสักหน่อย อ่อนสักหน่อย เปลี่ยนวิธีคิดเราสักหน่อยหรือยิ้มแย้มแจ่มใสสักหน่อยนะคะไม่เอาแต่ใจตัวเองได้ก็จะดี เนาะแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่เอาใจตัวเองอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรนะบางทีมันก็จะอึดอัดอึดอัดนิดนึง นะคะส่วนเรื่องไหนไง ความรักใช่ไหมคนโสดอยู่บนคานมานานนะจ๊ะมีโอกาสลงจากคานจ้ะไม่ได้เลวร้ายทั้งหมดเห็นปะ แต่ช่วงนี้อาจจะกังวลใจเรื่องเงินเรื่องอะไรอย่างนี้หลายอย่างปวดหัวนิดนึงเนาะเรื่องงานค่อยๆแก้ปลายสัปดาห์ทุกอย่างโอเคขึ้นนะคะสุขภาพปลายสัปดาห์แข็งแรงขึ้น นะ มาต่อนะคะหมูอยู่ในป่าจ้ะเกิดพ.ศ. 2541ถ้าช่วงไหนวันไหนไพ่ดี เรื่องเงินเรื่องเสี่ยงเรื่องการดีลงานถือว่ามีโอกาสลุ้นสูงนะจ๊ะลืมบอกตั้งแต่ต้นเนาะ <coughs> มาต่อจ้ะหมูอยู่ในป่าเกิดพ.ศ. 2526อายุ41ย่าง42จ้ะ นะคะ ใจเปิด งานเปิด ใจดีพร้อมจะช่วยเหลือคนอื่นคนอื่นก็พร้อมจะช่วยเหลือคุณ เงินเปิด2ถ้วย6ถ้วย6 6 เลเวอร์นะคะใบสุดท้ายล่ะอุ้ยไพ่ดี งานเงินรักประตูเปิดทั้ง3บานเลยสัปดาห์นี้จะได้รับข่าวดีมีความสุขมีดวงได้ไปงานเลี้ยงงานแต่งเป็นงานของเราเองก็ได้นะคะมีดวงเปิดร้านค้าขายสำเร็จ happy มีดวงได้รับคำชื่นชมงานสมหวังนะคะเนาะสมัครงานจะได้งานมองหางานเพิ่มจะได้งานเพิ่มจะขยับขยายตลาดมีโอกาสสำเร็จ ติดขัดมีปัญหามีคนช่วย ไพ่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็แต่มันอาจจะมี feel น้อยอกน้อยใจเอาตัวเองไปเทียบกับคนอื่นหรือมีเจอปัญหาแบ่งพรรคแบ่งพวกบ้างแต่โดยรวมแล้วคุณก็จะผ่านมันไปได้นะคะเรื่องงานอะเนาะยอดขายเนี่ยจะโดนแชร์ตลาดเพราะฉะนั้นคุณต้องทำการบ้านให้หนักขึ้นหรือบางทีขายของอย่างเดียวไม่ได้ละอาจจะต้องหาอะไรอย่างอื่นมาทำเสริมมาทำเพิ่ม เนาะบางทีถ้าเปิดร้านทำผมอาจจะสมมุตินะสมมุติไปคิดเอาเองนะคะในการทำงานของเราเนาะบางคนเปิดร้านทำผมอาจจะมีครีมมียามีอะไรอย่างเงี้ยมาขายเป็นช้อยทางเลือกหนึ่งให้กับลูกค้าด้วยก็ได้หรือทำผมอย่างเดียวมันยังไม่โอเคอาจจะมีนวดทำเท้าทำเล็บอะไรอย่างนี้เพิ่มมันต้องมีอะไรเสริมเข้ามาเพิ่มด้วย นะมันถึงจะโอเคเนาะอย่างเดียวไม่ได้แล้วนะคะ อ่ะต่อนะคะหรือจะจัดโปรโมชั่นอะไรในช่วงนี้ก็ถือว่า happy นะมาต่อจากคนโสดมีโอกาสพบรักคนมีคู่อยู่แล้ว happy ดี นะมาต่อเรื่องของ หมูเดินถนนเกิดพ.ศ. 2538อายุ29ย่าง30อ่ะไพ่ดีตั้งแต่ต้นสัปดาห์งานเปิด เงินก็เปิด <laughs> ตำแหน่งรักระวังเรื่องความขัดแย้งมีความลับจะถูกเปิดเผย แฉกันไปแฉกันมาไม่รู้ยังไงเนาะ ข้อที่1นะคะตำแหน่งความรักไม่ค่อยดีก็ต้องระวังทะเลาะกับคนที่เรารัก นะจ๊ะ เรื่องจุกจิกเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่แต่ไพ่แบบนี้มีดีกรณีเดียวคือถ้าคิดจะจดทะเบียนสมรสจดได้จดทะเบียนหย่าได้ไหมได้ด้วยเหมือนกัน ถ้าใครยังไม่ได้ถึง step นั้นก็หยุมหยิมทะเลาะหรือถ้าแฟนมีความลับเรามีความลับบางทีก็จะรู้นะคะเนาะมันเป็นการทะเลาะกันอะทะเลาะกันหลายคนด้วยไม่รู้เรื่องของใครเป็นเรื่องของใครแต่บางคนก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของคดีความเป็นคดีของคนในครอบครัวปัญหาของคนในครอบครัวก็ได้ด้วยเหมือนกันเนาะถ้าทำเรื่องไม่ดีต้องระวังเรื่องของการผิดระเบียบการผิดกฎหมายให้มากเป็นพิเศษโดยเฉพาะช่วงสัปดาห์นี้เพราะมีโอกาสที่คุณจะถูกจับได้ งานนะคะนะ งานสัปดาห์นี้ถ้าต้องเกี่ยวข้องกับเอกสาร เอกสารอาจจะติดขัดหรือมีปัญหาไปถ่ายบัตรไปทำนู่นทำนี่กับหน่วยงานราชการกับธนาคารบางทีเอกสารต้องยื่นใหม่ต้องยื่นเพิ่มหรือตกอะไรไม่พอต้องรอบคอบให้ดี ทำวีซ่าทำพาสปอร์ตก็ยังไม่ผ่านต้องไปทำอีกรอบนึงนะคะ เนาะมีอย่างเดียวที่มันเด่นคือถ้าเรื่องของคดีความ ถ้ายืดเยื้อมานานมันจะจบ ถ้าคุณเป็นจะโจทก์แล้วคุณหลักฐานเพียบพร้อมเพียงพอมีโอกาสที่คุณจะชนะ ไพ่มันก็จะมี step ของมันนะคะ รอบคอบเรื่องเอกสารแล้วกันหรือระวังเรื่องการขัดแย้งคนค้าขายสัปดาห์นี้คนค้าขายรวมๆถือว่าค้าขายดีมีกำไรเงินยังเข้าแต่อาจจะต้องปรับปรุงเรื่องรสชาติเรื่องแพ็กเกจเรื่องการขนส่งหรือปัญหาบางอย่างมันขึ้นว่าต้องแก้ไขต้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆแล้วมันจะดีขึ้นตามลำดับ เพราะถ้าไม่ดีมันจะถูกแฉมันจะถูกว่ามันจะถูกตราหน้า เนาะเพราะฉะนั้นก็ไปแก้เป็นจุดๆเจอปัญหาเรื่องไหนแก้เรื่องนั้นแหละนะคะ มาต่อจ้ะรสชาติถ้าไม่ดีก็ต้องปรับปรุงหลายๆคนเนี่ยเขาต้องคอยปรับปรุงคอยชิมเรื่อยๆคอยดูเรื่อยๆเนาะ นะคะตั้งใจกับมันให้เต็มที่ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ก็ตามนะจ๊ะอ่ะครบคนโสดนะคนโสดเนี่ยสเปคสูง คิดเยอะมีคนเข้ามาแต่เลือกเยอะก็อยู่บนคานต่อไปนั่นแหละเนาะนะคะใครที่กำลังคุยกับใครอยู่กุ๊กกิ๊กกิ๊กกิ๊กกันรอบแรกถ้าเขามีเรื่องปิดบังเนี่ยเผลอๆเราจะรู้นะจ๊ะสัปดาห์นี้เนาะหรือเรามีเรื่องปิดบังเขามาต่อจ้ะนะคะหมูเดินผ่านภูเขาเกิดพ.ศ. 2550อายุ17ย่าง18และ2490อายุ77ย่าง78จ้ะ ใบที่1อ่ะไพ่เท่าแก่เนี้ย ไพ่โชคดีวาสนาดีรับทรัพย์เงินก้อนแต่น้ำหนักเยอะนะจ๊ะ อ้วนตุยหรือเปล่าหลายๆคนเป็นเท่าแก่เนี้ยเนาะแต่หลายๆคนก็เป็นคนที่ทำมาหากินเก่งนะ บางคนมีโชคได้เงินก้อนมาแล้วด้วยต้นสัปดาห์ดีกลางสัปดาห์ก็ดี ซื้อโทรศัพท์ใหม่ซื้อของใหม่ นะคะมีโทรศัพท์ปริศนาโทรมาทำให้ยิ้มกริ่มปลื้มเย็น ชื่นใจมีความสุข นะคะบางทีลูกเต้าก็ทำให้มีความสุขอ้าวแต่ต้องระวังนิดนึงช่วงปลายสัปดาห์ตำแหน่งครอบครัวคนรักขึ้นมาได้ไพ่ตึกถล่มบางทีจะวุ่นวายปวดหัวเกี่ยวกับคนในครอบครัวทะเลาะกันได้ข่าวไม่ค่อยดี วุ่นวายถ้าอยู่กันหลายคนก็ปวดหัวโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ที่บางทีลูกเต้ายังไม่โตเต็มที่หรือบางทีเนาะก็จะมีเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาทำให้ไม่ค่อยสบายใจ มีเคราะห์เบาๆนะโดยเฉพาะช่วง18 19 20จะเดินทางไปไหนต้องระวังอย่าทะเลาะกับใครใจเย็นๆนะคะจะมีเหตุให้ต้องเสียเงินจะมีเหตุให้ต้องจ่ายเงิน มันจำเป็นต้องจ่ายก็จ่าย อยู่ดีๆก็ซ่อมโทรศัพท์อยู่ดีก็ซ่อมประตูบ้านอยู่ดีก็ซ่อมแอร์อยู่ดีก็ซ่อมอันนู้นอันนี้นะคะสู้ๆบางทีจะจ่ายแทนคนอื่นด้วยในช่วงสัปดาห์นี้เนาะนะคะโสดได้โสดไปก่อนนะคะเด็กๆห้ามขับรถเร็วห้ามทำอะไรผิดระเบียบ นะคะบางทีคุยกับเพื่อนก็ไม่รู้ทะเลาะอะไรกับใครหรือเปล่า หรือถ้าคนที่อายุเยอะแล้วโทรศัพท์มือถือถ้ารับอะไรยังไงช่วงนี้อย่าไปเชื่อเขานะ อย่าไปเชื่ออย่าไปบอกความลับอย่าไปบอกเรื่องส่วนตัวอย่าไปบอกอะไรทั้งนั้นป้องกันไว้ก่อนเนาะนะคะ มาต่อจ้ะนะคะห้ามลงทุนอะไรเสี่ยงๆห้ามซื้ออะไรที่ไม่จำเป็นทำอะไรต้องระวังนะจ๊ะมาต่อ นะ หมูวัดจ้ะเกิดพ.ศ. 2502อายุ65ย่าง66และ2562อายุ5ขวบย่าง6ขวบ นะ ไม่คิดถึงเรื่องอะไรอ่ะจากวันวันหนึ่งก็คิดว่าจะไปเจอเพื่อนจะไปคุยอะไรดีจะใส่เสื้อผ้าอะไรดีจะทำผมทรงอะไรดีเป็นอย่างนั้นหรือนะคะเนาะต้นสัปดาห์ดีจ้ะ14 15 16ตำแหน่งเงินไม่ค่อยจะสู้ดีนะแล้วช่วงวันที่17 16 17ต้องระวังเรื่องทะเลาะขัดแย้งเรื่องของคนอื่น นะคะ จะเจอคน ที่ทำให้คุณหงุดหงิดหัวใจ ไปบริหารจัดการเรื่องเงินให้ดีนะถ้าไม่ทำระเบียบไม่ทำบัญชีถ้าหนี้เยอะบางทีก็จะเหนื่อยหน่อยหรือถ้าเกิดว่าใช้เงินเก่งบางทีกลางสัปดาห์เนี่ยเงินอาจจะตึงมือหรือมีปัญหาได้นะคะตำแหน่งครอบครัวคนรักยังโอเค นะคะไพ่ผู้หญิงคนนึงไพ่แม่ เนาะถ้าเด็กๆเนี่ยแม่ก็รักแม่ก็เมตตาแม่ก็ให้ขออะไรก็ให้แต่บางทีคำพูดคำจาของเราก็พูดไม่ดีกับแม่หรือเปล่านะถ้าคุณอายุเยอะแล้วไพ่ผู้หญิงคนนึงบางทีลูกเต้าก็รักช่วยเหลือ support นะคะไพ่ happy กลางสัปดาห์ปวดหัวเตือนแบบนี้แล้วกันสัปดาห์นี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามไพ่มันอืดเอื่อยช้านัดเงินยังไม่ได้เงินเขาจะเลื่อนนัด นัดงานเขายังไม่ได้ให้งานเขาจะเลื่อนนัดมันมีดวงเลื่อนล่าช้านะจ๊ะอย่าไปทะเลาะกับเขานะ นะคะ สู้ๆนิดนึง เนาะคนค้าขายยอดขายเข้ามาเรื่อยๆคนใช้ชีวิตเรื่อยๆเดิมๆเอื่อยๆก็ happy มีความสุขดีระวังน้ำหนักขึ้นนะจ๊ะคนโสด จริงๆอยู่กับครอบครัวอยู่กับลูกเต้าก็มีความสุขดี แต่ถ้าคุณโสดก็มีโอกาสที่คุณอาจจะพบรักคุณอาจจะเจอคน ที่เหมือนแม่เราเข้ามาในชีวิตหรือคุณจะเจอผู้ชายคนหนึ่งที่นิสัยคล้ายผู้หญิงเข้ามาในชีวิตก็ได้ด้วยเหมือนกันแต่ถ้าอยู่กับตัวเองแล้วมีความสุขดีก็อยู่กับตัวเองเถอะใครมีปัญหาเรื่องรักซ้อนเนาะคุณยังเป็นที่หนึ่งอยู่ ยังไม่เลิกหรอก หลายๆคู่ก็ลูกเต้าก็ทำให้เราต้องอยู่ด้วยกันนะคะ ครบจ้ะ สุขภาพบอกไปแล้วเนาะ หัวเข่าขาน้ำหนักอันนี้มันขึ้นเรื่องน้ำหนักอะระบบเลือดไขมันความดันดูแลตัวเองหน่อยอย่างเบาเส้นตึงปวดฟันนะคะ นะเส้นตึงปวดฟันอ่ะครบจ้ะ ครบเนาะ <laughs> ครบแล้วนะคะอ่ะสีจ้ะนะเอาไพ่เทพีโชคไป นะมีดวงโชคเหมือนกันนะจ๊ะตัวคุณน่ะนะสีเสริมดวงของคุณสัปดาห์นี้ชมพูม่วง การทำบุญเสริมดวงสัปดาห์นี้มีหนี้อย่าเหนียวหนี้ ทำบุญกับคนป่วยคนพิการรู้จักบริหารจัดการเรื่องเงินเรื่องทองหน่อยจะเสริมดวงดีเผื่อมีปัญหาขึ้นมาในอนาคตเนาะบริจาคโลหิตบริจาคร่างกายก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะเลขของคุณเนาะ ใครคำนวณเลขเป็นเนี่ย ตัวคุณเองนั่นแหละ คำนวณเก่ง มีโอกาสถูกเพราะตัวเองอ่ะอย่าไปหวังพึ่งคนอื่นมาก นะคะเลข1 5 1 5 1 5 2อย่าเล่นเยอะนะ